ดีกว่าเอาไดมอนด์ดีกว่า
มามามา ก็ต้องค่อยๆเล่นก่อน เพราะ Elsu ก็หัดเล่นมาแต่ว่ายังไม่ได้ตึงขนาดนั้น
ฮัลโหล
อ้าวกูยิงไม่โดนอีก
ได้ยินปะมีใครได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินแล้ว
ได้ยินได้ยิน
อุ้ยได้ว่ะได้นก
เฮ้ยลืมเอาฟิลเตอร์มา
อ้าวมันปิกอะมันปิกอะ
เอ้าโดนเอ้าไม่ตายโอ้โหเก็บเลือดนี่ว่ะ โอ้กลับไปแล้วกลับไปแล้วเมื่อกี้ยิงโดนแต่ไม่ตายมันเก็บเลือดหลังป้อม
เลือด
โอ้โหไม่น่ารีบแต่ว่าต้องยิงอะเนาะ อุ้ย
ไม่ถึง
ถอยก่อนนะ ถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ
เพลงก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน Elsu มาเล่นช้านิดนึงแล้วค่อยๆเล่น ตอนนี้อยู่บน
ต้นเกมรอไปก่อน
ตอนนี้อยู่บนสองตัวโอ้เสียดายแฟนิกว่ะแต่เสียทุกอย่างละ คือแฟนิกไม่มีฟิกละ มันอยู่บนกันนะ
เต็มเลยไอ้เหี้ย
โอ้เยอะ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 
ผิด
รอรอรอด้วงไหม
อาลิส
ดูเดี๋ยวพุ่มเจ็บ
อย่าเดินลัดนะอย่าเดินลัดนะเด็ก
เจ็บนะไม่เป็นไรให้เอาแรกก็ได้ ตัวเรียวมาเชิงหนาดูทรงละ
ๆแต่น้อยมันเชิงดีอะ
ระวังเอรันดอร์
เดี๋ยวรอลง สองตัวข้างล่าง ไปบนก่อน นี่ดวงไม่น่าตายเสียดายจัด
อือหือดูเอ
เวียบโปกแรงมาก เราต้องค่อยๆเล่นก่อน เยอะนะเยอะนะ แฟนิกอยู่บน อุ้ยโอ้ต้นโอ้ดูสวยจัดโอ้โหเรียบโอ้โหหมด ได้ปะได้ปะ เพลงน่าจะได้อยู่ โอ้โหเมื่อกี้ดูสวยจัด แล้วแม่งอาริต้นเกมไม่มีล้างโอ้โหหลอมหลอมเลย
ร้อยอ่า จะไม่ต้องนี่แล้ว
บน ต้นไม่หนีครับต้นสวน
เออดูสวนอะดูสามอะฝันหวานอะอ้าวมานาหมดอ้าว
อุ้ยไม่มีน้ำไม่มา
โอ้ยเออสวยเออมาอย่างนี้ดิ ร้องร้อง
โหยิงโดนแล้วโดนบอมอีกหัวลั่นเลย
อืม
เอาแล้วคอมโบ
เออ
คอมโบ
โห Elsu โดนพอดีตายเลย
มีคนร้องว่ะ
อาริสอยู่บน
ขอกลับก่อนนะ
ได้
ต้องตัดเลือดไหมอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้นะเอ้ย เดี๋ยวก็ออกหลังๆก็ได้ออก damage ไปก่อน เฮ้ยแสดงว่าเดี๋ยวมาเชิงหนา สวยเพื่อนสวยเพื่อน เสียดายจัด
โอ้โหเลือดไม่
โอ้ยช่วยด้วย
ไม่เร็วมาเชิงหนาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไร น่าทำไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยนะ
ทำไมอ่ะ
เล่นอะไรอ่ะ
มีใครได้ยินเสียงพัดลมปะ
ไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยชิบหายละเยอะเยอะบนเยอะจัด เฮ้ยเอามังกรไม่ใช่เอามังกรดิ เฮ้ยเอาอยู่นี่ว่ะ
เฮ้ยบนอย่างเยอะอ่ะ
ระวังนะระวังนะ
โอ้ตายกูโอ้โหแต่มันดูเลือดไม่ดิ
ไอ้นี่ด้วงมาพอดีด้วงมาพอดี
ดูว่ามึงบินเร็วๆหน่อยสิ
ได้ไหมได้ไหม
อ่ะอันเนี้ยตายแล้ว
ตายอยู่
เหลือเกิน
โอ้ย
โอ้เป็นเอกนะเป็นเอกร้องนะ
โอ้โหกูแข็งพอดี
เฮ้ย โอ้
กูจะตายแล้ว
แบบนี้ ถูกเม็ดส้มปะเนี่ย
โอ้ย ยูเอยูเอมึงกับกูใครจะอยู่ใครจะไป ระยะไกลพอๆกัน อุ้ยกูจะไปแล้วโอ้ กูว่าแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ไอ้น่าจะกลับบ้านแต่ว่าป้อมไม่เสียไม่เป็นไร แหมเสียดายผมไม่น่าเล่นเลย แต่เราเอาเคลียร์กลางก่อนนะ
ดูด
ระวังเอรอนดอร์อ่ะ เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
ไอ้สัสเพื่อนต้นกูตาย
อะไรเพลงทำดีที่สุดแล้ว
ไม่เป็นไรถือว่าป้อมกลางไม่แตก เอ้าล่วงทิ้งกลางเสร็จเลยนะเพื่อน
โอ้โหไอ้ป้อมฉัน
ล่วงไม่น่าทิ้งกลางเลย
บน
หลุดได้ปะ โอ้อลิส ตาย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  เฮ้ยโอเคได้สองเฮ้ยเอา dark ได้นะ เอา dark ได้นะเนี่ย
อืม
เราระวังเรียวมาเรียวมาหายวะ
อยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวเดินไปโซนให้
ได้ได้ได้ เออหายจริงไปไหนไม่รู้ กูว่าแล้ว
นี่ไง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 
อุ้ย
ตัดเลย
มันถอดเลยวะ
เฮ้ยเอาหน่อย
หมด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 
สวย
สวยจัด
หมดหมดหมด
เรือมาเนาะ
ตาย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 
สวยเกินอะไรอีกตัวอะไรอีกตัว
อลิสอลิสอลิส คือผมไม่ใช่ Elsu ติ่มติ่มนะ
ร้อย
โอ้ my god ฉันตีป้อมก่อน โอ้
ร้อย
เรียบร้อย เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยไปไม่ถึง
เฮ้ยลองเร็วลองเร็วมานะ ถอยก่อนถอยแน่ถอยแน่ โอ้ยใจไม่ค่อยดีเลยเว้ย
รีแป๊บ
โดดเลือดแป๊บนึง กลัวเรียวมาตัวเดียวดิไม่รู้รู้สึกว่ามันเก่ง หืม อุ้ยหัวลั่น อุ้ยหัวลั่นอุ้ยถ้าดวงมานะดวงมาหมดเมื่อกี้เนี่ยเอาจริง JUA JUA แกกิจวิทยาแกกิจวิทยา
น่าจะหมดไว้ มายืนดูดนั่นนี่ก่อน ยืนดูดตังค์แล้วนะ
แต่ตอนนี้ได้ถอยก่อนก็ได้นะบางที
ขอถ่ายกันนะ
อืมด้วงเข้าว่ะ
โอ้ยอลิส
เพลงกลับไปเรียนก่อน
อ่ะกลับดีก่อนก็ได้นะ ระวังเรียวมา อ้าวเรียบร้อยดวงกูตาย
ด้วงโดนปะวะ
เอาดวงกูสวน
ก่อนไม่ไหวนะ
โอ้ยใจเย็นครับพี่ชายโอ้ย เฮ้ยถอยก่อนเรียวมามา โอ้ยแรงจัดเฮ้ยเรียวมาเชิงดีจัดอะ ถอยกันนะถอยกันนะ โอ้แล้วเรียว เรียวมาฝั่งตรงข้าม
โอ้ยโอ้โห ตัดออกมันตัดออก
ยังไม่ได้ไปนะ โอ้โหดวงไม่น่าเล่นเยอะเกิน
ฟินิกไปนะ
ถอยก่อน
เอ้สัตว์มันหา
ไม่ได้แล้วต้องออกปีกไกลแล้ว ด้ากูยังไง ค่อยๆเล่นก่อน โดนตายปะโอเค
กลางกลาง
ดวงเราไปรับอยู่
มานี่หน่อยดิ
เออบน ยูเอะมานะ
อืม
อะไรคือ damage แค่นั้น
ไอ้หนุ่มใช้ดี
ตาย เดี๋ยวมา โอ้ยเดี๋ยวมาเชิงนี้จัด ไม่รู้ว่าเรียวมาอยู่พุ่มหน้าปะนะ เรียวมาเชิงดีนะ
โอ้ยสนิทก็แรงนะเนี่ยเอาจริง
โอ้ไม่รู้วะเอาไงดีอะ เฮ้ยอยู่พุ่มหน้าโอ้โหดาร์กใหญ่ขึ้น ต้องไปโซนแล้ววะ
ไปนี้สู้ไหวไหมวะเนี่ย
เรารอก่อน
เดี๋ยวมาอยู่บน
โอเคแพนด้าอยู่ข้างล่างละ แต่เดี๋ยวเคลียร์บนก่อนก็ได้นะ มันยังไม่กล้าตีหรอกเดี๋ยววางแท็บเยอะๆตอนนี้รอแท็บดี
อือหือโคตรแรง
ได้ปะได้ปะ ตายตายตาย อุ้ยโอ้แพนด้าโอ้แพนเอ้ยแต่เว็บล่างสูงเว็บล่างสูง เว็บล่างสูง มันไม่ยอมแก้แท็บ อ้าวได้เอาได้ป้อมฟรีอ้าวเรียบร้อย เอามาไม่กลับ เอานิ่ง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 
ร้อย
นิ่งมานงมานิ่ง
เว็บล่างเว็บล่าง
เอ้ยพี่เจรไนมาแล้วตัวเนี้ย
ยูเอกกลาง
เออเย่กลางแก้
ยูเอกลงนะ
เย่แก้แท็บเย่แก้แท็บ เจ็บเจ็บเพลงน่าจะได้
เอออยู่ติดอยู่ติดเออสวยเพลง
สวย <laughs> ตีเลยไหม
เอาได้เนี่ยเอาได้เนี่ย
อ่า
ไม่มีมันไม่มีตัว
รับเลยรับรับ
ปวดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมะมันหายไปไหนวะ โอเค
นี่ไง
กูว่าแล้วจริงๆอ่ะจะให้ด้วงอ่ะเฮ้ย มันปิดเอ้ยแต่มันมีเกิดนะได้ปะ ถอยก่อนก็ได้
ถอยถอยถอยกันดีกว่าเพื่อนไม่อยู่ damage ขาด
โอ้เดี๋ยวหมาตัวเดียวเลยตอนนี้ตายเพราะเดี๋ยวหมาแค่ตัวเดียวเนี่ย
อยู่แถวนี้ปะวะ
อยู่ข้างล่าง หูย หูย
อ่า
เลิกคุยกันเลยครับทีนี้
พอกันที
โอ้
โดนอะไรอ่ะ Toey
โอ้โหโดนยูเอเอ้ยเรียบร้อย ยูเอแรงมากบอกตรงๆจากใจ
โอ้โหไอ
โอ้โหปิดได้ไหมปิดได้นะปิดได้นะเอาจริงดวงอ่ะ
โอ้
เพราะตอนเนี้ย
เดี๋ยวมาช็อตทีเดียวคิดเลยอะ
เอ๊ฝีมือมันแปลกๆว่ะ
โห
เพลงเสียงพัดลมเพลงเหรอเหมือนพายุเข้า ได้ไหม
ได้ยิน
เฮ้ยได้ กำลัง โอเคสวยไม่ได้ร้านนะไม่ได้ร้านนะมาเติม damage
ลากลากไปไปไป โอ้ยเตี้ยเหนียวจัง
ยูเอกตัวหนึ่ง โอ้ยไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้กูถามจริง
อื้อหือโซ่ไม่ถึง
หืม
ไม่โดน
เดี๋ยวมาหาย ไปไหนไม่รู้ตอนนี้ โอ้ต้องรอ dark เราได้แค่ป้อมเดียวเองอะเหมือนเราได้ dark มาแล้วเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยอะ
อืม
ต้องออกทอนโอเคออกทอนมาแล้ว
ไม่ใครเกิดบ้าง
เฮ้ยดวงแอบตีอยู่
ช่วยช่วยมันตีนะ
เอ้ยเพิ่งจะเพิ่งตายกันนะจะไอ้มันจะก็จะได้ dark แล้ว โอเค ให้ดวงไปรีก่อนก็ได้
สวย
โอ้โหได้ก็
ไอ้เหี้ยบอลเบ้า
โอ้โหแรงนะ
อือหือสะดุ้ง ก็แรงเหมือนกัน
เพลงกับยอม เดี๋ยวมาอยู่พุ่มหน้า เดี๋ยวมาพุ่มหน้านะพุ่มเล็ก ปิดเอรอนดอร์ได้ไหมเนี่ยถ้าได้ก่อน ไปแล้วมั้งเนี่ย กูดูยูเอดิดูยูเอทำตัวดิ ใจเย็นนะใจ
เอ้ยเอ้ยได้รันดอร์ละ
โอเค
น่าจะขึ้นบ้านได้ง่ายละเฮ้ยใครก็ได้มาช่วยแบบช่วยเคลียร์คลิปออกไปให้หน่อยดิมันติดดึงติด มันติดคลิปหลายรอบแล้ว
เฮ้ยยูเอไม่ใช่ยูเอ ตายตายจะตายจะตาย
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้โหแรงจัด
โอ้โหแรงเกิน
ยอมว่ะยอมนะ
เดี๋ยวมาเจ็บนิดนึง เดี๋ยวเพิ่งนะรอคลิปก่อนไหมคลิปยังไม่มา
เฮ้ยยูเอยูเอยูเอ
ไปวะ
ต้นโดน
ได้ไหมได้ไหมได้หมดอีกเดี๋ยวมา ได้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 
เฮ้ยตีป้อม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 ไปปิดไปปิด
มาแล้วแบบมาแล้ว
ไปปิด
ดวงอะไรอยู่ดวงอะไรอยู่
สองตัวสองตัว
มึงโดนคีตีตายนะเร็วมะ ดวงสับเกียวดวงสับเกียวเฮ้ย
สวย
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย
เดี๋ยวมาแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ได้ได้โอ้เรียวมะตัวเดียวเลย เหลี่ยมแกดีจัด มาแทงเราขี้แตกอะไส้ทะลักอะ
จริงทีเดียวหายอ่ะ
เออแล้วเราตัวเราก็บางแล้วด้วยนะ